เมื่อคืนฝนตกอะนะคะแม่อ้อมก็เลยขังตาเอียไว้เพราะว่า ฝนมันตกอะแม่อ้อมก็เลยไม่อยากให้ตาเอียออกไปข้างนอก พี่ฝนฉี่ได้เหม็นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ให้ได้ฟังเสียง กินข้าวหมดไหม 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 อ่า บอกแล้วไง อยู่กับน้องอ่ะดีแล้วอยู่กับน้องอ่ะกลางคืนน่ะเออ เช้ามาก็ปล่อยแล้วกลางคืนก็อยู่กับน้องไปสิ พันแข้งพันขา นะ เออกินข้าวกับน้องอยู่กับน้องเมื่อคืนฝนตกหนักมากไง จริงๆแม่อ้อมใส่เข้าไปตั้งแต่ก่อนฝนตกแล้วล่ะค่ะพอใส่ได้สักพักนึงฝนมันก็ลงอืม ก็ก็อยู่ได้นะตาลก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวดูตาล เดี๋ยวดูตาลสิตาลอยู่ข้างล่างเดี๋ยวดูตาลที่ ตาลอยู่ข้างล่างเดี๋ยวดูตาลดิ ตาลอยู่ไหน ไงตาล ตาลก็ไม่รู้จะทำไงผอมผอมแม่อ้อมก็กลุ้มใจกับมันจริงๆเลย ว่าไงตาลเห็นไหมไม่ว่าอะไรพี่ อยู่ด้วยกันไอ้นี่ก็อ้วนตุบเลยไอ้นี่ก็ผอมก็ล่องกองแกง พันแข้งโอ้ยกัดทำไมเล่าตาเอีย ปัดโธ ดูข้าวก่อนตาลมีเพื่อนแล้วตาลกินข้าวเยอะไหม ไม่กิน เนี่ยค่ะมันกินข้าวน้อยมากเมื่อคืนไม่รู้ว่าเมื่อคืนก็กินช่วงหัวค่ำไปนะ นี่ของนี่ของตาเอีย ตาเอียกินฟิวกี้ กลุ้มใจเลยอะไอ้คันจะให้กินแต่อาหารเปียกอย่างเดียวมันก็ไม่ มันจะได้ไหมอะก็คือกลัวมันจะติดเป็นนิสัยแล้วไม่กินอาหารเม็ดในคะเรื่องของเรื่อง และอาหารเปียกเนี่ยกินมากๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะที่รู้ๆเนี่ย แต่เอีย เชอรีไม่ได้ไปโรงเรียนสองวันแล้วนะคะพอดีว่า เขาไม่สบายตัวร้อนตั้งแต่วันอาทิตย์ ไม่สบายตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ อ่า คืนวันอาทิตย์นี่ ตัวร้อนถึงสามสิบเก้าจุดสองเลยนะ สามสิบเก้าจุดสองจุดศูนย์จุดสามเนี่ย ร้อนนะคะอ่ะอ่ะไปแวะหาพี่ฝนอีกอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 พี่ฝน พี่ฝน พี่ฝนชักหรือเปล่านี่ ทำไมมือไม้เปียกอย่างนี้อ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะคะ ชักหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปหาพี่ฝนอีก เมื่อคืนก็เปิด เปิดต้องเปิดฝนนี่ฝนตกนะอ้อมก็ยังต้องเปิดไว้เพราะมันร้อนแล้วทีเนี้ยมันอบอ้าวไง แล้วพี่ฝนก็อ้าวไม่ได้แล้วมือเปียกๆนะลูก ฮะ แต่ไม่ได้กลิ่นนะ อืม อืมข้ามควรกันเหลือเกิน อืมเป็นองครักษ์พิทักษ์แม่เดินตามอยู่เนี่ย อิสระกับคนอื่นเขาเลยนะม่อนไม่พอใจนะบอกเลยนะเอียนะ แบบนี้ม่อนมันไม่พอใจนะ ไปแล้วแม่ไปธุระก่อนแม่ไปซื้อของก่อนเดี๋ยวแม่มา น้ำสะอาดมีไม่กินนะคะกินน้ำแอร์ เป็นอะไรของมันให้อยู่ในนั้นก็ไม่กินน้ำท่า น้ำนี่เหลือบานตะเกียงเลยอยู่สองตัว นะ มากินน้ำแอร์ ไล่ฉี่พี่ฝนนะบางทีแม่อ้อมไล่ฉี่นี่ขอโทษนะคะเปิดน้ำทิ้งไว้ทั้งคืนเลยบางทีลืม ไม่ไล่ก็ไม่ได้มันเหม็นนะคะ วันนี้ไอ้ฝันเงียบไม่ร้องนะคะธรรมดาจะงองแงงงองแงงวันนี้ไม่งองแงงวันนี้แม่อ้อมทดลองซื้อมีโอโกมานะคะนี่ขนาดเม็ดของมันมีโอโกนะคะแล้วก็ทดลองตักให้ช้อนหนึ่งเพราะว่าแม่อ้อมอยากจะทดลองเปลี่ยนให้น้ำตาล กลิ่นมันก็หอมนะคะกลิ่นมันหอมอยู่ ป้าขา ป้าขา หนูว่าชอบนอนที่แบบนี้นะลูกนะหนูเป็นผู้หญิงนะคะลูกเข้าใจไหมคะ อากาศร้อนค่ะ เปิดไอเย็นก่อน พี่ฝนนี่เปิดตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวบ่ายนี้แม่ให้กินสาลี่เดี๋ยวหั่นสาลี่ให้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวบ่ายนี้ให้กินสาลี่ โอเคไหมวันนี้แม่อยู่บ้านโอเคนะ โอเค น้ำตาลค่ะเรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องที่แม่ต้องซื้อก็คือน้ำตาลมันกินข้าวน้อยอันนี้ทดลองวางไว้กลิ่นมันหอมอยู่ยังไม่รู้น้ำตาลจะกินหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ขึ้นข้างบน ยังไม่ได้ขึ้นข้างบนนะคะ เอ้ยกระหลองกองแกงมากเลยลูกเอ้ยแม่ก็เป็นห่วงนะ อ่ะลองดูก่อนเพราะว่าแถวบ้านมันขายถุงเจ็ดสิบเก้าบาทสี่ร้อยกรัมก็ทดลองดูถ้ามันกินก็โอเคก็แยกให้ระหว่างเจ้าตาลกับเอ่อนางฝันมันกินสองตัวนะคะ ให้น้ำตาลกับนางฝันมันกินสองตัว ก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าสองกรงใหญ่นะเขากินคานิว่าอยู่แล้ว ราคามันเหรอคะราคามันก็ไม่ หกกิโลแม่อ้อมดูเก้าร้อยกว่าบาทไม่ใช่ถูกนะคะแพงนะคะ แพงนะแต่ว่ากลิ่นมันจะหอมแบบบอกไม่ถูกอ่ะหอมเหมือน บอกไม่ถูกอ่ะกลิ่นมันหอมอยู่แล้วเม็ดมันก็ติ๊กเดียวเองด้วย ก็ แมวแมวเนี่ยนะคะที่แม่อ้อมให้กิน พวกนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้ให้มันกินขนมมีเม็ดเม็ดค่ะมีเม็ดค่ะเบบีมากมีเม็ดเบบีมากเลยอ่ะไม่ให้มันกินขนมกันเพราะฉะนั้นอ่ะก็กินของดีๆสักนิดนึงอะนะคะแล้วก็เพื่อสุขภาพของแมวในวันข้างหน้าด้วยไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ ดีกว่าที่เราให้กินอะไรสเปะสปะที่มันที่มันไม่ไม่ดีแล้ว ก็ จะมีผลต่อวันข้างหน้า ไปเลย หนูใหญ่มากเลยนะลูกหนูใหญ่มาก ใหญ่มากลูกแม่ใหญ่มาก หล่อที่สุดเลยอ่ะน่ารัก อืม เมื่อวานนี้แม่อ้อม เออได้คุยกับพี่มอนอะนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมขอนั่งหน่อยคือ ปวดขา ปวดขาอ้าวเก้าอี้ก็ไม่มีซะด้วยสิจะนั่งตรงไหนละทีเนี้ย <laughs> เก้าอี้ก็ไม่มีซะด้วยสิเอาเอาตรงนี้สักหน่อยนึงคือเจอกับพี่มอนแล้วทีนี้พี่เมื่อวานนี้พี่มอนก็เลยบอกกับแม่อ้อมว่า อ่า เมื่อวานนี้ ลูกแมวที่ว่าแม่แม่แม่ลูกแม่แมวลูกแมวที่ว่าแกจะช่วยอะนะคะที่ว่าเรื่องมีปัญหากันเรื่องกรง ของน้ำตาลนี่แหละ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี้ยเห็นว่าลูกแมวมันถูกไล่จนมัน ตกลงไปในท่อระบายน้ำ นะคะตกลงไปในท่อระบายน้ำแล้วทีเนี้ย ก็ ทีนี้พี่มอนเขาก็ไม่อยู่ไม่อยู่เสร็จเขาก็เห็นว่า เอ่อบ้านตรงข้ามอ่ะร้านเป็นร้านค้าอีกร้านนึงอ่ะเขาเรียกกู้ภัยมาค่ะ มาช่วยเอาลูกแมวขึ้นมาทีนี้เนี่ยก็คือแม่มันเนี่ยวิ่งลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนเป็นห่วงลูกมากอันนี้เขาก็เอาขึ้นมาได้สองตัวแรกก่อนทีนี้แม่มันก็พอเห็นลูกขึ้นมาได้แม่มันก็วิ่งไปคาบลูกนะวิ่งไปคาบลูกแล้วก็ทีนี้พออีกเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยก็ยังเอาขึ้นไม่ได้แม่มันคาบลูกเสร็จแม่มันก็เลยเอาลูกไปซ่อนแล้วแม่มันก็ไปแบบวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาร้องแบบ คือตัวสุดท้ายยังอยู่ยังเอาขึ้นไม่ได้ไงคะวิ่งไปวิ่งมาร้องแล้วก็พยายามที่เอื้อมมือจะไปเอาลูกตัวเองในท่อระบายน้ำคือตอนนั้นเห็นบอกว่าวินาทีนั้นมันมัน มันไม่ คือไม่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 กลัวใครแล้วฉันว่าฉันต้องช่วยลูกมันอ่ะ มันต้องช่วยลูกมันให้ได้พี่มอนบอกว่าพี่มอนมาตอนตัวที่สามแล้วก็เห็นแล้วเขาแบบน้ำตาจะไหลเลยสงสารแม่มันมาก เขาเรียกมันว่าไอ้ปลาเผาค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาพยายามพูดกับมันนะว่าเผาเอ้ยเองอะเอาลูกมานะถ้าเกิดว่าลูกเล็กคือตอนนี้มันแค่เดือนกว่ามันเล็กมากนะคะมันจะเอาออกมากันไม่ได้ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไงอะจะได้พาไปทำหมันทำหมันนะเขาบอกไอ้เผามันไอ้ปลาเผาเรียกไอ้ปลาเผานะคะ เพราะเขาบอกว่าร้านร้านค้าที่ว่าเขาขายเย็นตาโฟเนี่ยแกไปช่วยเขาอ่ะเขาเกลียดแมวมากเขาจะตีแมวแกบอกว่าแกเห็นเห็นเขาตีแมวแกทนไม่ได้แกแทบอยากจะลาออกจากร้านนี้เลย คือทำไมถึงต้องใจร้ายตีแมวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบสงสารอะนะ อันนี้แม่ก็เลยบอกว่าพี่มอนถ้าพี่มอนเอางี้นะ ถ้ามันได้เรื่องยังไงอ่ะก็ว่ากันอีกทีนึงทีนี้เมื่อวานเนี่ยเขาจับลูกมันตัวสุดท้ายมาเอาไว้ก่อนเขาก็เลยใส่ตะกร้าไว้สักพักหนึ่งแม่มันก็วนตอนแรกเขาคิดแม่จะไม่มาบอกมาถ้ามันรักลูกมันยังไงก็ต้องมาสักพักแม่มันก็มาเอาลูกมันไป เราฟังเรื่องราวของมันแล้วเราก็สงสารมันนะเราก็บอกพี่มอนแล้วถ้าเกิดว่ามีคนพี่มอนเลี้ยงไหมเขาบอกว่าเขาเลี้ยงได้เขาจะเลี้ยงมันเองเขาว่างี้นะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะส่วนไอ้ไอ้คอกแรกก็เลยสองตัวยังค้างอยู่สองตัวนะคะก็เป็นโอ้ ก็เป็นห้าสามสี่ห้าหกตัวนะคะรวมแม่มันอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าแม่มันยังไม่ทำหมันน่ะโอกาสที่มันจะท้องก็มีอีกนะคะ ทีนี้เลยบอกพี่มอนเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงอะนะพี่มอน พี่มอนค่อยบอกอ้อมก็แล้วกันเพราะว่างี้นะคะคือแก แกไม่ใช่คนรวยนะคะหาเช้ากินค่ำสามีก็ขับตุ๊กตุ๊กลูกกับแกแล้วก็สามีแกน่ะตกเย็นก็มาช่วยกันขายหอยทอดผัดไทยนะคะเขาก็ทำมาหากินกันสามคนก็เลี้ยงแมวในบ้านสามตัวเลี้ยงไอ้หมื่นตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวนะคะไอ้ส้มอีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัวปัจจุบันที่แกเลี้ยงอยู่นะคะ ก็เลยบอกพี่มอนว่าเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันนะพี่มอนเราก็ช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้เราบอกว่า เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี ของของของแม่อ้อมอ่ะเอ่อเดี๋ยวน้องก็บอกเขาเดี๋ยวเขาก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะว่าทุกๆคนที่ เอฟ ซี ที่ดูแม่อ้อมอยู่เนี่ยเขาก็รู้ว่าเราช่วยจริงๆเราไม่ได้เอาไปไหนแม่อ้อมก็มีบอกเขา เขาก็บอกนั่นนะสิเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาว่าสงสารไอ้ปลาเผามันเขาไม่อยากให้มันอ่ะเอ่อ ต้องต้องมาอยู่แบบนี้ก็คืออดอดอยากๆเพราะว่าคนเขาไล่ตีด้วยอะค่ะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะส่วนไอ้กรงไอ้กรงนั้นเราก็ยังพูดเลยว่าไอ้กรงนั้นเนี่ยนะถ้าหากว่า ถ้าหากว่าอ่ะเอาแม่อ้อมก็ถามเขาเขาบอกว่า เขาก็ไม่พูดถึงเขาบอกเพียงแต่ไปบอกกับแม่พี่มอนว่า อ้อมแม่อ้อมพูดว่าเออ จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำอ่ะใช่แม่อ้อมพูดตอนแรกว่าเออจะเอาไปไหนก็เอาไปเถอะวันนี้นะ ก็เท่ากับเป็นสิทธิ์ของเขาอ่าเขาเป็นสิทธิ์ของเขาพี่มอนเขาก็เงียบพี่มอนเขาพูดอะไรก็ไม่เป็นไรก็มันก็บอกไม่เป็นไรพี่มอนเขาเลยบอกว่าอากงนี่มันเป็นของวัดเขาจะไปคืนวัดเอาเอาไปคืนวัดก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นของวัดจริงๆเพราะอ้อมได้ยินอ้อมได้ยินมาว่ากงนี้เป็นของวัดจริงๆตั้งแต่แรกแล้วแต่ถ้าเกิดเขาจะคือตอนนี้ไม่สนใจแล้วค่ะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะและที่สำคัญเขาเจอเราแล้วเขาไม่ทักเราด้วยนะเขาไม่ทักเราโกรธเราที่เราพูดถึงเรื่องกรงตัวนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้คนที่ควรจะโกรธจะเป็นแม่อ้อมนะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเขานะเพราะแมวมันอยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วไอ้เรื่องกรงเนี่ยไอ้เรื่องค่ากรงหรือว่าไอ้เรื่องเนี้ย แค่เนี้ยมันก็มีปัญหากันก็ไม่เข้าใจนะก็ไม่เป็นไรแม่อ้อมก็ไม่ซีเรียสมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคือไม่ไม่ไม่คุยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไป อะไรกับเขาอยู่แล้ว เราก็ช่วยน้ำตาลมันตอนนั้นเองเพราะอ้อมแม่อ้อมก็สงสารน้ำตาลมันนะคะ นอนหลับกันลูกชายหล่อมาก เอาสาลี่ให้พี่ฝนค่ะคือแม่อ้อมเป็นคนที่ไม่กิน ไม่กินสาลี่ไม่กินผลไม้นะคะแต่อันนี้เอามาให้พี่ฝน แม่อ้อมวันนั้นซื้อมาซื้อมาผิดอ่ะคือ แม่เขาสั่งให้ซื้อของแล้วแม่อ้อมก็สั่งซื้อผิด ก็เป็นของพี่ฝนไปแล้วลูกหนึ่งนี่ลูกที่สองนะคะสาลี่เนี่ยแม่อ้อมเนี่ยคัดแต่เนื้อนะคะพวกส่วนของตรงแกนกลางหรือเม็ดนี่ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ นะคะ แล้วก็ เอาเดี๋ยวก่อน เออ แม่ยังไม่ได้อาบน้ำพี่ฝนเลย วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอังคาร เออ ตายละ เดี๋ยววันนี้แม่จะถูบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ค่อยอาบน้ำพี่ฝนละกัน โอเคไหม โอเคไหม หมา หมาแก่มากค่ะ แก่นะคะเนี่ย แก่คือ <laughs> เหมือนปีนี้พี่ฝนกับแม่อ้อมมาแก่พร้อมๆกันน่ะ ขนเขินขาว หน้าตาขาวหมดเหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ย เหมือนแม่เลย คือต้องให้กินยา เพราะว่าดูจากอาการที่ที่ไม่ค่อยกินอาหารเม็ด อาหารเปียกไม่กินเอากินเอานะคะ แต่ว่าอาหารเม็ดเนี่ย บอกไม่ถูก ก็เลยให้กินยาละ สงสารสงสาร แล้วนางไม่ชอบน้องฟ้านะคะ น้องฟ้าสวยค่ะ เห็นน้องฟ้าขู่น้องฟ้าค่ะ แต่แต๊เอียไม่ขู่ เออ แสดงว่าเห็นว่าน้องฟ้าสวยเกินไป ไม่ชอบ ไอ้ฝันมันก็สวยนะ แต่ตัวเองไม่สวยไง ตัวเองก็เลยไปขู่เขา แต่ไอ้ฝันมันนิสัยไม่ดีค่ะ อืม เออ กับแต๊เอียนี่แบบโอ้ยดีกันมากมายก่ายกองเลยอ่ะ อืม น่าสงสารนะ กินนะลูกกินยาแต่แม่ต้องต้องป้อนยาทุกวันอะวันละครั้ง เพราะดูจากอาการของเขาที่เขากินเหมือนเขาแบบว่าระคายท้อง เพราะว่าตามันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ อ๋อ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 เออตายแค่นี้ก่อนนะคะ อร่อย เย็นๆด้วยแช่เย็น โอ้โห หวานชื่นใจ โอ้โห หวานชื่นใจ เราไม่ลุกกิน เนี่ย